อ้าวเรื่องจริงครับสงสัยเรื่องจริงฮะ สนธิแฉครับบอกโอ้โหเนี่ยนะมีเส้นทางการเงินต่างๆนะครับโอนมาให้นะอานนท์นี่40 ล้านบาทเลยนะป๊าดนะครับ <laughs> ถึงว่าเนี่ยบอกจะลงมาเป็นล้าน นะคนจะลงมาเป็นล้าน เพราะว่าท่อน้ำเลี้ยงมันเยอะนี่เอง นะครับ นี่ไง นี่ ขนาดสนธิยังต้องออกมาแฉจริงๆควรจะเป็นหน้าที่รัฐบาลนะ <laughs> แต่ก็อย่างว่าแหละครับ รัฐบาลเขาไม่เอาแล้วนะ รัฐบาลเขามุ่งหน้าแต่พัฒนาประเทศก็ไม่สนใจบอกใครจะ ต่างชาติจะโอนอะไรไม่สนใจแล้ว ฝ่ายความมั่นคงก็ทำได้แค่ เตรียมรับมือ นะครับ จริงๆสงครามข่าวเนี่ยนะแอดมินเคยบอกไปแล้วว่า สงครามการข่าวสงครามอะไรเนี่ย สำคัญนะ คือในสนามรบเนี่ยนะครับเรื่องของการข่าวเรื่องของการอะไรเนี่ยก็สำคัญ เขาก็ต้องต่อสู้กันด้วยข้อมูลอย่างนี้แหละ นะ ลุงสนธิแกก็นะครับ ตอนสมัยที่ลุงตู่อยู่แกก็ด่า ลุงตู่นะ ตอนนะสนธิแกก็ด่าลุงตู่ นะอย่างนั้นอย่างนี้นะพอลุงตู่ไม่อยู่แกก็มา จะมา <laughs> นะต่อสู้นะครับกับ3นิ้วจริงๆแกควรจะต่อสู้ตั้งนานแล้วนะไอ้พวก3นิ้วเนี่ย นะ ไม่ใช่เพิ่งมาต่อสู้ตอนนี้ นะ ควรจะเปิดเผยข้อมูลต่างๆควรจะอะไรต่างๆไอ้ขบวนการ3นิ้วกับไอ้ขบวนการส้มเนี่ยมาตั้งนานแล้ว พอถึงเวลาจวนตัวพอถึงเวลาเขา ชนะขึ้นมาแล้วโอ้ยออกมาต่อสู้กันใหญ่มันไม่ทันแล้ว ตอนนี้นะครับเขาปั่นสมองปั่นอะไรจนเป็นส้มหมดแล้ว นะ พูดอะไรตอนนี้เขาก็ไม่ฟังแล้ว เขาฟังแต่แกนนำอย่างเดียวตอนนี้ แม้ว่านะครับนโยบายอะไรที่หาเสียงจะทำได้ทำไม่ได้อะไรเขาไม่สนใจแล้ว เขาสนใจว่าแต่อยากจะได้พิธาเป็นนายก แค่นั้นเอง นะเขาเบื่อหน้าลุงตู่ ลุงตู่จะทำดีให้ตายนะครับจะสร้างผลงานให้ตายทำดีแค่ไหนก็ไม่ถูกใจเขาหรอก นะ ก็เหมือนทักษิณนะครับ นะ พอคนได้ เป็นเสื้อแดงไปแล้วมันก็เป็นไปตลอดมันพอคนได้เป็นส้มไปแล้วมันก็เป็นไปตลอด แม้ว่าทักษิณจะหลอกแดงแค่ไหนจะต้มแดงแค่ไหนเขาก็ยังเลือก อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ แม้ว่าเขาจะพูดนโยบายทำได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังเลือกของเขาแหละ นะ นะครับ แต่ลุงตู่เนี่ยนะโอ้โหโดนด้อยค่าโดนอะไรจนแบบไม่เหลือชิ้นดีเลย นะ คนไทยมันเป็นอย่างนี้ครับมัน นะ เป็นซะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมสนธิสู้กับทักษิณมาแทบเป็นแทบตายนะครับ ก็ยังเขาก็ยังชนะเลือกตั้งอยู่ดีเห็นไหม นะ อุตส่าห์ขับไล่อุตส่าห์อะไรสุเทพสู้กับยิ่งลักษณ์มาแทบเป็นแทบตายเขาก็ยังเลือกยิ่งลักษณ์อยู่ดีเขายังเลือกทักษิณอยู่ดี เนี่ยคนไทยลืมง่ายครับนะ ต่อให้มีอีกกี่สักร้อยสนธิ ก็ยัง เลือกตั้งก็ยังแพ้เขาอยู่ดีแหละครับ นะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ สงครามการข่าวครับนะ แพ้เขาไง ใครครองสื่อคนนั้นครองโลกไง บอกอยู่
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ